สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวจังหวัดสตูลกันนะคะ
สวัสดีค่ะ อาหารมื้อเที่ยงของเราวันนี้นะคะ จะเป็นไข่เจียว
พิซซ่าไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียวกับ
แกงส้ม
กับ
ระวังนะคะ เดี๋ยวคว่ำโขงนะคะ
แกงส้มปลา ปลาอะไรอะ
ปลากระพง
ปลากระพง
ปลาดุกแม่
อยู่แล้ว ทานดีกว่า
กลับก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน